สวัสดีครับ วันนี้เนี่ย ผมอยากที่จะให้เรามานั่งคุยกันเพื่อหาทางออก ในภาวะนี้เนี่ยผมพูด เราอยู่ในภาวะที่ ประเทศกำลังเข้าสู่วิกฤตขนาดหนักและดูเหมือนจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราทุกคนไม่มีทางออกไม่มีรายได้เลย ที่เรามาคุยกันเนี่ยนะครับเพื่อที่จะหาทางออก หารายได้ให้กับทุกคน ครับในภาวะนี้นะครับผมอยากให้ตามดูนิดหนึ่งนะครับเพราะงั้นเราอยากคุยกันเพื่อหาทางออกนะครับสำหรับทุกคนทุกท่าน วันนี้เนี่ยเราทุกคนยากลำบากมาก ผมว่าเป็นที่เข้าใจเลยนะครับ ไม่มีงาน นะครับ เพราะว่านวัตกรรมแย่งงานหมดรัฐบาลสั่งหยุดกิจการนะครับใช้ล็อกดาวน์ทุกคนตกงานกลับบ้านกันไปหมดเลย นะครับ วันนี้เราไม่มีงาน พอไม่มีงานเนี่ยก็ไม่มีรายได้เลยครับโอ้โหตอนนี้หนักเลยนะครับ พอไม่มีรายได้เสร็จเนี่ยนะครับจะทำอะไร ทุนเก่าก็ไม่มีจะทำมาหากินใหม่ก็ไม่มีทุน และที่สำคัญไม่มีคนช่วยเราไม่เหลือความหวังใดๆไว้เลยวันนี้นะครับชีวิตเราเนี่ย เพราะอะไร ที่ชีวิตเรามาถึงขั้นนี้ได้เนี่ยนะครับเพราะอะไร ก็เพราะเราเชื่อ และทำตามที่เขาบอกนะครับเพราะเราเชื่ออย่างเดิมแล้วเราทำอย่างเดิมทำจนชีวิตเราวิกฤตจนไม่มีทางออกอยู่แล้ววันนี้นะครับถึงต้องมานั่งคุยกัน ผมอยากชี้ให้เห็นเลยว่าสามปัจจัยเนี่ยที่ทำให้เรายากลำบากเนี่ยนะครับ เราวิเคราะห์เราจะได้หาทางแก้ไขกันได้นะครับ สามปัจจัยที่ทำให้เรายากลำบากเนี่ยปัจจัยที่หนึ่งเนี่ยเพราะอะไรเพราะระบบเนี่ยเราอยู่ในระบบที่เขากำหนดให้เราใช้นะครับระบบทั้งข้อบังคับทั้งกฎหมายต่างๆที่กำหนดให้เราใช้เนี่ยนะครับ สร้างความเหลื่อมล้ำสูงมากคนศักยภาพต่ำนี่แทบไม่มีทางออกเลยไม่มีเส้นไม่มีสายไม่มีพวกเนี่ยนะครับยิ่งเฉพาะคนชนบทเนี่ยนะครับ คนต่างจังหวัดนี่สาหัสเลยนะครับเพราะระบบที่กำหนดให้เนี่ยสร้างความเหลื่อมล้ำสูงมาก ปัจจัยที่สองเนี่ยนะครับเรื่องการทำมาหากินเนี่ยนะครับเราสร้างวัฒนธรรมสร้างระบบให้ทุกคนแข่งขันกันแย่งกันแล้วก็ถึงขั้นวันนี้หลอกลวงกันเลยก็เพราะสร้างวัฒนธรรมไว้แบบนี้ มาถึงปัจจัยที่สามตัวเราเองนะครับอยู่ที่ตัวเราด้วย เราไปเชื่อ ไปทำนะครับตามที่เขา บอกตามที่เขาสอนสั่งมาตามที่เราเรียนมาตัวเราเองเนี่ยคือตัวสำคัญเลย ตัวเราเองเนี่ยวันนี้คนไทยเนี่ยเราก็รอแต่ความช่วยเหลือไม่คิดจะช่วยตัวเองอีก โอ้โหสามปัจจัยนี่มันทำให้เรายากลำบากมากเลยนะครับ ยากลำบากจนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะครับวิกฤตทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากสามปัจจัย ผมอยากชี้เข้ารายละเอียดให้เห็นเลยว่าปัจจัยที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ระบบที่กำหนดให้เราใช้เนี่ยสร้างความเหลื่อมล้ำสูงมากเลย นะครับเป็นระบบที่เขากำหนดให้เราใช้นะครับ และบังคับให้เราใช้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเรากำหนดเองนะครับเพราะอะไรเพราะคนที่เกิดก่อนเนี่ยนะครับคนที่เกิดก่อนคนที่แข็งแรงนะครับเป็นผู้กำหนดระบบ เป็นผู้ออกกฎหมายเป็นผู้ออกกฎระเบียบเอาเปรียบคนที่เกิดทีหลังวันนี้เราถึงยากลำบากและเด็กรุ่นหลังเรายิ่งลำบากใหญ่นะครับ ข้อสองประกอบกับสังคมที่เหลื่อมล้ำเพราะกฎระเบียบนี้นะครับคนมีศักยภาพต่ำคือพวกเราเนี่ยนะครับเสียเปรียบหมดเลยไม่มีเส้นไม่มีสายศักยภาพต่ำนะครับและประการที่สามอันนี้เป็นเรื่องของนวัตกรรมเป็นเรื่องของโลกแล้วนะครับ นวัตกรรมเนี่ย ก้าวเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลยแต่ที่สำคัญแล้วมากระทบเราตรงเลยก็คือมาแย่งอาชีพและงานของเราหมดเราแทบจะหางานไม่ได้เลยนะครับวันนี้ผู้ประกอบการก็ใช้นวัตกรรมกันหมดแล้วอันที่สี่โควิด สิบเก้า ยิ่งเป็นตัวเร่งให้ทุกอย่างเสียหาย ให้ทุกความยากลำบากเกิดขึ้นกับเราเต็มไปหมดเพราะรัฐบาลบริหารแบบ ให้ทุกคนล็อกดาวน์ปิดกิจการผู้ประกอบการเสียหาย คนต่างจังหวัดซึ่งรับจ้างตกงานกันหมดเลยนะครับก็เป็นนโยบายทางนั้นเพราะงั้น สาเหตุทั้งหมดเนี่ยคนที่มีศักยภาพต่ำนะคือพวกเราเนี่ยนะครับเสียเปรียบหมดหนทาง นะครับสร้างให้เราทั้งหมดอยู่ยากลำบากอยู่จนถึงทุกวันนี้เนี่ยไม่มีอนาคตเลยเป็นสาเหตุที่เราต้องมานั่งคุยกันแล้วครับปัจจัยที่สองเลยเนี่ยนะครับเรื่องการทำมาหากินที่กำหนดกันทุกวันเนี่ยสร้างให้ทุกคนเนี่ยแข่งขันแย่งกันแย่งกันถึงขั้นเห็นแก่ตัวแล้ววันนี้ถึงขั้นหลอกลวงกันหมดเลย เพราะอะไร เพราะระบบเนี่ยทำให้เราแข่งขันแข่งแย่งเพราะหาหากินลำบากพอหากินลำบากก็หลอกกันเต็มไปหมดเลยครับทำให้ทุกคนทุกธุรกิจยากลำบากจนถึงขั้นเห็นแก่ตัวและที่สำคัญพอรายได้หายากขึ้นทุกคนก็ต้องช่วยเหลือตัวเองหันมาหารายได้จากการซื้อหวยนะครับ ซื้อสลากกินแบ่งเล่นการพนันทั้งออฟไลน์และออนไลน์ยิ่งเสียหายเพิ่มหนักเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นและพอเสียหายหนักขึ้นแข่งขันกันทำมาหากินยากขึ้นวันนี้ถึงขั้นก็หลอกกันเองเลยครับและการหลอกกันเนี่ยผมตั้งข้อสังเกตเลยว่ามักใช้เรื่องไกลตัวที่เราเป็นเรื่องของต่างประเทศมั่งเป็นเรื่องที่เราเข้าไม่ถึงเราตรวจสอบไม่ได้เช่นหลอกเรื่องหุ้นต่างประเทศมั่งเทรดเงินมั่งทองมั่งหรือวันนี้ก็หลอกกันถึงคลอยและเงินดิจิตอลแล้วซึ่งไม่มีทุนสำรองเลยทั้งหมดเลยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยยิ่งทำให้ทุกคนยากลำบากสาหัสหนักขึ้นมาอีกพวกเราก็ยากหนักขึ้นมาอีกนะครับและพวกเราก็ช่วยกันซ้ำเติมให้มันหนักขึ้นไปอีกและปัจจัยที่สามนะครับ ตัวเราเองอันนี้สำคัญเลยนะครับ เพราะตัวเราเองเนี่ยเราถูกฝึกคุ้นเคยอยู่กับการรอความช่วยเหลือไม่คิดจะช่วยตัวเองโอ้ตรงนี้มันหนักหนาสาหัสเลยนะครับ ผมยังอยากชี้เห็นว่าวันนี้คนที่มีศักยภาพน้อยเนี่ยไม่ค่อยศึกษา ไม่ค่อยทำอะไรด้วยตัวเองไม่ศึกษาและไม่ทำด้วยอะไรตัวเองและในสังคมสังคมของเราเนี่ยนะครับก็จะมีผู้นำมั่งเป็นแม่ทีมมั่ง ก็จะอาสารวมคนอาสาช่วยอะครับ เพราะอาสาช่วยเนี่ยก็เพราะเราไม่ชอบศึกษาเราไม่ชอบทำอยู่แล้วผู้นำแม่ทีมก็อาสามาช่วยดีครับเราก็ดีดีครับพอผู้นำแม่ทีมอาสามาช่วยเนี่ยโดยไม่ได้ให้ข้อเท็จจริงครบถ้วน ไม่บอกเงื่อนไขที่ทุกคนต้องทำ นะครับก็ไปคุ้นเคยกับการขายตรงเอาคนมาเรียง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 กันนะครับเพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์ คนที่มาเรียงเนี่ยไม่ทราบข้อเท็จจริงไม่รู้เงื่อนไขด้วยซ้ำไป นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยพอทำไม่ถูกต้องทุกคนเนี่ยเลยไปไม่ถึงเป้าหมาย ไม่ได้เงินตามที่ต้องการเลย ก็คือข้อผิดพลาดที่เราเจอกันนะครับที่เรามีโอกาสรู้จักกันเราก็เห็นอย่างนี้เลยนะครับเพราะงั้นทำ พอไปไม่ถึงเป้าหมายเนี่ยก็ทำให้ทุกคนเสียหาย ผู้นำหรือแม่ทีมเองเนี่ยครับเสียหายด้วยนะครับหมดเครดิตเสียหายหนักเข้าไปเลยไม่มีใครได้ดีเลยจากระบบพวกนี้นะครับมันมันส่งผลให้ทุกคนยากลำบากหมดสาเหตุทั้งหมดนี่นะครับคือความยากลำบากที่ตกมาถึงเราทุกวันนี้ นะครับส่งผลทำให้เราทุกคนลำบากลำบากจนถึงขั้นวันนี้นะครับผมเชื่อว่าหมดหนทางไปแล้วเงินก็ไม่มีทุนก็ไม่มีแล้วเนี่ยครับเพราะอะไร เพราะทุกๆกิจการเดิมเนี่ยนะครับ ระบบเปลี่ยนนวัตกรรมเปลี่ยนทุกอย่างเสียหายหมดแล้วพอเสียหายหมดเนี่ยทุกคนต้องเริ่มต้นใหม่หมดบริหารให้เราทุกคนเท่ากันหมดเลยเสียหายด้วยกันหมดทุกคนทุกคนต้องเริ่มต้นใหม่และพอจะเริ่มต้นใหม่ทุกคนขาดเงินทุนนะครับ ขาดเงินทุนนอกจากขาดเงินทุนแล้ว วันนี้ไม่มีเครดิตเหลือกันเข้าไปด้วยโอ้โหนี่สาหัสเลยนะครับผมใส่ตัวแดงหมดเลยใช่ไหม จะกลับไปค้าขายแบบเดิม นะครับมันหนักหนาสาหัสถึงขั้นจะกลับไปค้าขายแบบเดิมที่ทำทำกันมาจะขายตรงก็ไม่มีคนซื้อแล้วนะครับวันนี้เพราะไม่มีรายได้กัน จะเล่นการพนันเล่นหวยหรือพนันออนไลน์เอายิ่งเสี่ยงหนักเข้าไปใหญ่ นะครับและ วันนี้ถึงขั้นไปเก็งกำไรจากคอยมั่ง จากเทรดเงินมั่งเอาถูกหลอกเพิ่มหนักเข้าไปอีกนะครับ นั่นก็คือหนทาง เลือกของเราปัจจุบันมีอยู่แค่นี้เอง มันก็ยิ่งส่งผลให้เราเสียหายหนักเข้าไปเยอะ ใหญ่เลยนะครับ ผมอยากชี้ให้เห็นเลยว่าข้อผิดพลาดเก่าๆเนี่ย ที่เราทำผิดมาเนี่ยตามที่ผมเล่ามาให้ฟังเนี่ยนะครับ คือข้อผิดพลาดต่างๆที่เราทำผิดทำให้เรา ยากลำบากอยู่ทุกวันนี้ทำให้เรา และเพื่อนของเราทั้งหมดที่เรารู้จักเสียหายกันหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้น เพื่อที่จะแก้ไขตรงนี้นะครับเพื่อที่เราจะหาทางออกให้ได้นะอันนี้ ผมอยากย้ำเลยนะครับ คุยกันเลยนะครับเลิกหลงเชื่อเรื่องไกลตัว ที่ไม่มีแหล่งที่มาที่ไปและตรวจสอบหาข้อมูลไม่ได้ นะครับเล่าไปเรื่อยเฉยนะครับที่นู่นลงทุนต่างประเทศลงทุนมีฝรั่งคนนู้นมีฝรั่งคนนี้โอ้ร่ำรวยกันเยอะแยะหมดเพราะฉะนั้นเลิกหลงเชื่อเรื่องไกลตัวที่ไม่มีแหล่งที่มาที่ไปนะครับตรวจสอบไม่ได้ เลิกหลงเชื่อเรื่องไกลตัวใช่ไหมที่บอกว่าจะมาทำให้คุณรวยเขามาหลอกคุณทั้งนั้น เพราะฝรั่งมังค่าหรือใครก็ตามที่มาเมืองไทยเนี่ยจะมาหลอกเงินคนไทยนั่นนะครับไม่มีใครเอาเงินมาให้คนไทยหรอกครับ นะครับเลิกหลงเชื่อเรื่องไกลตัวที่จะมาหลอกที่ทำให้คุณร่ำรวย และที่สำคัญ อยู่ที่ตัวคุณแล้วครับนี่ เลิกเอาผลประโยชน์จากคนรอบตัวนะครับ ไปชักชวนก็อยากจะได้ผลประโยชน์เลิกเอาผลประโยชน์จากคนรอบตัวเพื่อให้ตัวเราเองมีรายได้ ทั้งหมดวันนี้มันส่งผลกระทบทุกคนเสียหายหมดนะครับและเลิกหลอกเอาของแพงๆมาขายให้คนรอบตัว หยุดทำร้ายคนรอบตัวครับเพราะวันนี้คนรอบตัวก็สาหัสตัวคุณก็สาหัสหมดแล้ว นะครับทั้งหมดที่เราทำมาเนี่ยนะครับ ถ้าเรายังหลงผิดทำอย่างเดิมที่ผ่านมา เราทำให้คนรอบตัวเสียหายแล้วก็ทำให้ตัวเราเองเสียหายด้วยนะครับไม่มีใครได้ดีเลย มันยากลำบากที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ ยังไงก็ตาม วันนี้ เรามานั่งคุยกัน ผมอยากให้ดูให้ดีเลยว่า ในความมืดมิดในความเสียหายทั้งหมดนะครับถ้าเราเข้าใจ มีทางออกครับ มีทางออกที่ดีและง่ายมากเลยด้วยนวัตกรรม ผมย้ำนะครับจะมีทางออกที่ดีมากด้วยนวัตกรรมศึกษานะครับวันนี้กลุ่ม Meta Life จะเป็นหนทางออก Meta แปลว่าสิ่งที่เหลือเชื่อสิ่งที่เกินความคาดหมาย จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย ได้ทุกสิ่งเกินความคาดหมายเนี่ยนะครับ Meta Life แม้แต่วันนี้ Facebook เนี่ยนะครับก็ยังเปลี่ยนเป็น Metaverse เลยนะครับ เหลือเชื่อในสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงหมด วันนี้ถ้าคุณเข้าใจ นวัตกรรมเนี่ยนะครับ Meta Life เนี่ยจะทำให้ชีวิตคุณเหนือความคาดหมายเลยจะเป็นหนทางตอบโจทย์ ช่วยทุกคนนะครับให้ทุกคนอยู่ได้ในความสิ้นหวังนี้เนี่ยนะครับผมอยากให้ติดตามดูนะครับ ติดตามและศึกษาดูเลยนะครับ ทำไมจะทำให้วันนี้สิ่งที่เรา ต้องการมากที่สุดเลยเราต้องการรายได้ นะครับจะทำให้ทุกคนมีรายได้ และมีรายได้ต้องมีได้ทันทีเลยนะครับและทุกวันและไม่มีภาระไม่ใช่มีรายได้มาจากไปรอสิ้นเดือนไม่ใช่มีรายได้มาจากไปถือ คอยเขาไว้ไปถือสินค้าเขาไว้แล้วต้องรอให้คนอื่นมาซื้อ ไม่จำเป็นเลยวันนี้เมตามาร์ทจะทำให้ทุกคนมีรายได้นะครับได้ทันทีทุกวันแล้วไม่มีภาระเลยนะครับ ผมว่านี้จะตอบโจทย์ตรงเลยที่จะช่วยทุกคนได้นะครับอันนี้ย้ำเลยนะครับ ให้ทุกคนมีรายได้ทันทีทุกวันโดยไม่มีภาระเนี่ย ใช่ไหมและทุกรายได้มาจากอะไรครับไม่ใช่ไปหลอกไม่ใช่ไปขายของก็จะไหมครับไม่ได้ไปชวนคนไปซื้อของแพงๆรายได้ทั้งหมดจะมาจากเน้นรายได้มาจากเน้นการช่วยเหลือดูแลกันไม่ต้องพึ่งพาใคร วันนี้เราจะมีรายได้มาจากการ เข้าใจระบบของ Meta Life ชีวิตมหัศจรรย์มากนะครับเราจะมีรายได้จากการช่วยเหลือกันนะครับและจะง่ายๆเลยนะครับเพราะทั้งเด็กทั้งผู้สูงอายุทุกคนทำได้และมีรายได้ทันทีเพราะวันนี้ครอบครัวเนี่ยประกอบด้วยคุณพ่อคุณแม่นะครับลูก คุณพ่อคุณแม่เราอีกนะครับ ครอบครัวหนึ่งประกอบด้วยหลายคนไปหารายได้คนเดียวนี่อยู่ไม่ได้หรอกครับ ไม่พอใช้วันนี้มันจะง่ายๆจนกระทั่งเด็กในครอบครัวนะครับเด็กตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงนักศึกษาทั้งหมดเลยนะครับแม้แต่ผู้สูงอายุทุกคนทำเองได้แล้วมีรายได้ทันทีเลยจะเป็นนวัตกรรมที่ง่ายมาก นะครับใช้ไลน์เท่านั้นเองและไม่ต้องมารอความช่วยเหลือจากใครหรือรัฐบาลอีก นะครับ วันนี้เนี่ยถ้าเรามัวแต่รอความช่วยเหลือเนี่ยเราได้เหี่ยวแห้งตายกันแน่หมดเลยครับนะครับทั้งหมดเลยแค่ทำตามระบบก็มีรายได้ทันทีนะครับ Meta Life เนี่ย ก็คือชีวิตที่เหลือเชื่อนะครับชีวิตที่เหนือฝันเลยเหนือความจริงนะครับ Meta Meta Life เนี่ยชีวิตจะดีได้ทันทีเลยนะ นะครับชีวิตที่จะดีได้ทันทีจะมีหลักจำไว้เลยนะครับ เป็นหัวใจเลย สมบัติที่มีค่าที่สุดของคุณเนี่ย ในความยากจนของเรา ในความเป็นคนที่ศักยภาพต่ำของเรา เรามีสมบัตินะครับสมบัติที่มีค่าที่สุดเนี่ยอยู่รอบๆตัวเรา นะครับก็คือเพื่อนของเรานะครับ สมบัติไม่ใช่เงินไม่ใช่ทองไม่ใช่ที่ดินไม่ใช่บ้านไม่ใช่รถเพราะงั้นสมบัติที่มีค่าที่สุด ผมอยากย้ำเลยนะครับอยู่รอบๆตัวคุณสมบัติที่มีค่าที่สุดก็คือเพื่อนของคุณนั่นเอง นะครับ ระบบจะบอกให้คุณรัก คุณดูแลเพื่อนๆของคุณคืองานของคุณนะครับ รักและดูแลเพื่อนๆของคุณคืองานของคุณใช่ไหมคุณจะมีรายได้รายได้เราจะมีรายได้ทุกวันนะครับถ้าทำถูกต้องจากการดูแลเพื่อนๆของคุณเห็นไหมครับเพื่อนคือสมบัติอันล้ำค่างานของคุณคือดูแลเพื่อนของคุณนะครับจะมีรายได้มาจากเพื่อนของคุณถ้าคุณดูแลทุกวันคุณก็มีรายได้ทุกวัน คุณมีรายได้เพื่อนคุณมีรายได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ทั้งหมดเลยผมคิดว่ามันง่ายทุกคนเข้าถึงและดูแลได้โดยไม่ต้องมาลงทุนใดสมบัติที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเรานะตอนนี้ทั้งๆที่เราศักยภาพต่ำอยู่ใกล้ตัวเรานะครับก็คือเพื่อนของเรานั่นแหละครับ นั่นคือสมบัติที่สังเกต นะครับวันนี้ข้อสังเกตที่ต้องจำ ผมอยากเพื่อทำความเข้าใจนะครับ ผมจะให้ข้อสังเกตที่ต้องจำ เรื่องไกลตัวทั้งหมดเนี่ยนะครับ เรื่องไกลตัวทั้งหมดไม่ว่าจะ มักจะอ้างกันเรื่องต่างประเทศบ้างเป็นเรื่องที่เราไม่รู้จักเราตรวจสอบไม่ได้คุณมีโอกาสถูกหลอกสูงที่สุดเลย ถ้าใครเอาเรื่องไกลๆมาหลอกคุณนะคุณโอกาสถูกหลอกนะครับเรื่องใกล้ตัวคุณดิครับ ที่เรารู้จักเราดูแลเราควบคุมได้นะครับ จะสร้างความมั่นใจได้ก็คือใครครับก็คือเพื่อนของเราไงครับ ถ้างั้น ผมย้ำอีกทีนะครับเรื่องไกลตัวเรื่องต่างประเทศที่เราไม่รู้จักตรวจสอบไม่ได้เนี่ยคุณถูกหลอกแน่นอน สิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับคุณได้จะทำเงินให้คุณได้มโหฬารคือเรื่องใกล้ตัวคุณที่คุณรู้จักคุณดูแลควบคุมได้จะสร้างความมั่นใจ ให้ตัวคุณได้ดีที่สุด นะครับ เรื่องไกลตัวเนี่ยนะครับผมอยากให้รายละเอียดอีกทีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องชวนไปเทรดเงินไปเรื่องหุ้นเรื่องเทรดเงินหรือเรื่องคลอยเนี่ยครับเรื่องคอยที่ตอนนี้กำลังฮิตเลยนะครับนะครับเพราะอะไร ทั้งหมดเป็นเรื่องไกลตัวทั้งหมดที่เอามาหลอกเอามา พูดคุยกันเนี่ยนะครับเอามาชวนกันลงทุนนะครับไม่คอยแต่ละคอยที่มีมูลค่าเยอะแยะนะครับไม่มีทุนสำรองนะครับ วันนี้เงินที่เราใช้แต่ละบาทพิมพ์ขึ้นมาต้องมีทองคำไปเป็นทุนสำรองแต่วันนี้คอยต่างๆเนี่ยที่เอามาอ้างกันว่ามีราย มีรายได้ต้องเยอะแยะบางคอยนี่ฟาดเข้าไปมีรายได้เป็นล้านสองล้านแล้วนะครับ ทั้งๆที่ไม่มูล ไม่มีทุนสำรองใดๆไม่มีเจ้าของนะครับใครไปถือเขาไว้ก็ ฟ้องร้องไม่ได้นะครับ ถ้าคุณไม่ได้เงินคืนฟ้องร้องไม่ได้นะครับ ถ้าทั้งหมดมีขบวนการได้เสีย ปั่นราคา ปั่นราคาโดยไม่มีข้อเท็จจริงและการปั่นราคาก็มักจะอ้างราคาเมืองนอกครับบริษัทใหญ่เมืองนอกซื้อบริษัทนู่นนี่ส่วนนี้คุณไม่รู้จักทั้งสิ้นนั่นเป็นการปั่นราคาและหลอกทั้งสิ้นนะครับและในการหลอกก็ให้คุณโอนเป็นเงินสดไปนะ เงินคุณหายากอยู่แล้วนะครับไปกู้ไปยืมมาหนักเลยโอนเป็นเงินสดไปไปแลกเป็นตัวเลขมาอยู่ในมือถือ โอ้โหตัวเลขจะให้เท่าไหร่ก็ให้เข้าไปนะครับและพอตัวเลขมาอยู่ในมือถือให้เงินสดเข้าไปแล้วแนะนำให้คุณถือนานๆอีกนะครับจะได้เงินของคุณจะได้ไปอยู่ที่เขานานๆนั่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะงั้นหรือถ้าคุณจะได้กำไรเนี่ย คุณจ่ายเงินไปแล้วได้ตัวเลขมาคุณต้องรอให้คนต่อไปคุณต้องไปคอนวินไปชวนให้คนต่อไปเป็นคนมาซื้อมาจ่ายเงินให้คุณนะครับเขาไม่ได้เอาเงินที่คุณจ่ายไปมาให้นะเขาเอาเงินของคนอื่นมาให้คุณอีกเพราะฉะนั้น จะได้กำไรต้องรอให้คนต่อไปเข้ามาซื้อสรุปว่าเงินกำไรที่ได้ได้มาจากคนอื่นแต่เงินที่คุณจ่ายไปเขาเก็บของคุณไปแล้ว นะครับ แล้วคุณก็ฟ้องร้องไม่ได้ และถ้าไม่มีผู้ซื้อต่อ นะครับไปถือมาแล้วโอนเงินให้เขาได้ตัวเลขมา ถอนเงินเมื่อไหร่นะครับปิดเครื่อง แพลตฟอร์มอยู่ต่างประเทศตามไม่ได้ฟ้องร้องไม่ได้คุณเสียหายทันทีนะครับอะไรก็ตามที่เราไม่รู้จักควบคุมไม่ได้นะคาดการไม่ได้อย่าไปยุ่งนะครับไม่ว่าจะมาสร้างเรื่องราวต่างๆให้คุณฟังดังนั้น จะสร้างรายได้สร้างความมั่นใจให้คุณได้เงินแน่นอนเลยต้องอยู่ในเรื่องที่คุณดูแลได้ต้องอยู่ในเรื่องที่ใกล้ตัวคุณเรารู้จักเราดูแลและเราควบคุมได้นะครับก็คือเพื่อนของคุณทั้งหมดเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเงินทั้งหมดเนี่ยอยากให้เป็นข้อคิดนะครับจะหาเงินทั้งหมดต้องหาเงินจากคนมีเงินคนมีเงินคือผู้ประกอบการก็เราทั้งหมดทำงานหาเงินได้ เงินทั้งหมดที่หาได้ไปต้องไปซื้อกินซื้อใช้เพราะมันจำเป็นไปซื้อที่ผู้ประกอบการเงินจากทุกคนไปอยู่ที่ผู้ประกอบการหมดครับ เมื่อเงินอยู่ที่ผู้ประกอบการอยากได้เงินนะครับเราก็ไปช่วยผู้ประกอบการทำตลาดสิครับ ไปช่วยเขาขายไปช่วยผู้ประกอบการทำตลาดตามระบบไปนะครับ ใช่ไหมและนอกจากเราช่วยแล้วเราช่วยเพื่อนเราสี่คนเพื่อให้มีรายได้อย่างเราไปช่วยผู้ประกอบการด้วยเพื่อนก็มีรายได้เราก็มีรายได้ไปช่วยผู้ประกอบการเห็นไหมครับเราช่วยไปชวนเพื่อนสี่คนโอ้ผู้ประกอบการดีใจตายเลยนะครับทั้งตัวเราและเพื่อนของเราจะกลายเป็น smart partner แปลว่า หุ้นส่วนพิเศษนะ เราพระไปช่วยผู้ประกอบการเราและเพื่อนเราทั้งสี่คนจะกลายเป็น smart partner ผู้ประกอบการแบ่งรายได้ให้เลยครับ นะครับ ทั้งหมดเลย ผมถึงบอกว่าต้องเรื่องใกล้ตัวไง คุณรู้จักผู้ประกอบการนะคุณรู้จักเพื่อนสี่คนนะเห็นไหมครับ เพราะทั้งหมดเลยเรารู้จักเราดูแลและเราควบคุมได้อย่างนี้คุณมีรายได้บานเลย นะครับครับ วันนี้เนี่ยนะครับ Meta Life หกสิบสี่ ชีวิตที่เกินความคาดหมายที่เหลือเชื่อเลย คุณจะสามารถสร้างรายได้ด้วยนวัตกรรม และจะมีรายได้เป็นหลายหมื่นหรือเป็นหลายแสนต่อเดือนนะขึ้นอยู่ที่คุณเป็นผู้กำหนดทั้งสิ้นเลยนะครับแค่เราช่วยผู้ประกอบการผู้ประกอบการเป็นผู้มีเงินนะครับใช่ไหมที่ Happy Mart หกสิบสี่ และเราช่วยเพื่อนสี่คนรอบตัวของเรานะครับที่เราดูแลเขาได้นะครับให้มีรายได้เมื่อทำตามระบบอย่างเรา เรามีรายได้เพราะเราจะกลายเป็น smart partner หุ้นส่วนพิเศษนะครับ และถ้าเราช่วยทุกวันเราก็จะมีรายได้ทุกวัน Meta Life หกสิบสี่ ชีวิตจะทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ทันทีแบบเหลือเชื่อและคาดไม่ถึงเนี่ยนะครับจะมีรายได้เป็นหมื่นหรือเป็นหลายแสนต่อเดือนนะครับ สมผมอยากย้ำเลยนะครับถ้าจะเกิดขึ้นอย่างนี้ได้ชีวิตคุณจะเกินความคาดหมายเหลือเชื่อเลยนะครับ สมบัติที่มีค่าที่สุดของคุณอยู่รอบๆตัวคุณครับไม่ใช่เงิน คือเพื่อนของคุณเองและ คุณมีหน้าที่แค่รักดูแลเพื่อนๆของคุณ คืองานของคุณ Meta Life หกสิบสี่ นะครับ คุณจะมีรายได้จากการดูแลเพื่อนๆของคุณซึ่งคุณกำหนดและดูแลเองได้หมดเลยและคุณดูแลทุกวันคุณก็จะมีรายได้ทุกวันเป็นหมื่นเป็นแสนต่อเดือนนะครับเพราะฉะนั้นสมบัติที่มีค่าที่สุด อยู่ใกล้ตัวคุณคือเพื่อนของคุณวันนี้เนี่ยผมมาสื่อสารมาคุยมาเสนอทางออกให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับไปศึกษาไปดูนะครับเพราะวันนี้ถ้าไม่มีแนวทางต่างๆเหล่านี้คุณจะไปหาทางออกได้ยังไง วันนี้ทุนก็ไม่มีแล้วเรื่องต่างๆก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวไปหมดนะทุนก็ไม่มีเพราะงั้นตรงนี้จะเป็นทางออกนะครับ ศึกษาดูให้ดีนะครับยังไงศึกษาทางออกวันนี้ช่วยกันให้มีรายได้ขึ้นมาก่อน นะครับแล้วมีเรื่องทางไหนก็มาช่วยกันแก้ปัญหาต่อไปแต่อย่างน้อยต้องมีรายได้ทุกวันเข้ามาก่อนนะครับและมีรายได้จากที่เราเข้าถึงเลยไม่ต้องมีภาระนะครับและมีรายได้ที่เรากำหนดได้แน่นอนด้วยตัวเราก็คือดูแลคนที่เรารู้จักนะครับศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เข้าไปดูเลยนะครับ เป็นคลิปนะครับ Meta Life หกสิบสี่ เปิดกลยุทธ์ ใช้โลกสมัยใหม่สร้างรายได้ให้คุณทุกเดือน และทุกวันเนี่ยนะครับไปเปิดดูในคลิปนี้นะครับสแกน คิว อาร์ Code นี้เข้าไป นะครับเขาจะบอกวิธีการบอกให้ให้คุณทั้งหมดเลยหรือจะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมตามาร์ท หกสิบสี่ ดอท คอม ก็ได้ครับสแกน คิว อาร์ Code นี้เข้าไปมีทั้งสองช่องทางนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ทั้งหมดเลย วันนี้ที่เรามาคุยกัน เรามาหาทางออกนะครับเราทางออกที่ดีที่สุดคือต้องมีรายได้ทันที ต้องใช้ทุนให้น้อยที่สุดเพราะเราไม่มีต้องมีรายได้ทันทีและต้องมีรายได้ทันทีและต้องมีรายได้ต่อเนื่องและรายได้เราต้องควบคุมดูแลเองได้นะครับเพราะฉะนั้นชีวิตจะเหนือความคาดหมายเมตาแปลว่าเหนือความคาดหมายนะครับชีวิตจะเหนือความคาดหมายนะครับต้องให้นวัตกรรมสร้างรายได้ให้ทุกวัน นะครับข้อนี้เป็นสำคัญเลย ศึกษาดูหลายๆรอบให้เข้าใจนะครับ ดูหลายรอบให้เข้าใจ และดู แชร์ไปถึงเพื่อนๆและผมอยากส่งข่าวถึงเพื่อนๆทุกคนที่เราเคยพยายามที่จะช่วยนะครับและความผิดพลาดต่างๆก็ผมเล่าในต้นต้นคลิปแล้วนะครับลุกขึ้นมาแก้ไขกันเดี๋ยวนี้นะครับลุกขึ้นมาแก้ไขเพราะเป็นทางออกทางเดียวเลยที่จะทำให้คุณเข้าถึงและมีรายได้ทันทีนะครับศึกษาดูนะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับก็ถือเรามานั่งคุยกันด้วยความปรารถนาดีนะครับเมื่อหลังเมื่อคุยกันแล้วเนี่ยนะครับคุณสนใจอยากศึกษาเพิ่มเติมแล้วนะครับวันนี้ผมอยากจะฝากลิงก์ไว้ที่นี้นะครับกดที่นี่กดที่ลิงก์ที่ผมฝากไว้นะครับเพื่อเข้าชมคู่มือเข้าสู่ระบบของ Meta Life ง่ายมากและคุณทำได้ทันทีและคุณจะพบกับทางออกได้ทันทีเลยในภาวะวิกฤตตัวนี้คุณมีทางออกด้วยตัวของคุณเองได้ทันทีและไปช่วยเพื่อนๆให้มีทางออกนะครับจะเป็นทางรอดของเราทุกคนในภาวะนี้ในวิกฤตของประเทศที่ไม่มีทางออกอันยาวเฟื้อยอย่างนี้นะครับฝากความปรารถนาดีถึงเพื่อนด้วยนะครับดูศึกษาให้เข้าใจนะครับขอบคุณมากครับ